สวัสดีครับ อยู่ผมโกวิทรถเกี่ยวซิ่ง ศรีสะเกษอีกคลิปครับไม่ได้เจอกันนาน สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝั่งอุบลบ้างฝั่งขุขันธ์บ้าง ทาง หนองเหลือมบ้าง ทางสำโรงบ้างครับ ทุกๆที่นะครับ ที่เข้ามาชม ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว ไปขูดหินครับ หินแข็ง ถ่ายไม่ได้มันสั่นครับ ขนาดขุดดินยังสั่นเลย วันนี้จะพามาชม อุปกรณ์ในรถครับ พวก ระบบว่ามีอะไรบ้าง จะชิ สองร้อยเอ้ยขออภัยครับร้อยยี่สิบขีดสองครับขออภัยนะที่เคยบอกไปว่าขีดสามไม่ใช่ครับ ผมเพิ่งไปดูเพจมันตั้งแต่ขับมาเพิ่งดูเพจนะครับขีดสองครับ อ่ะรถดำมาแล้วเราตักดินให้เขาก่อนครับ เดี๋ยวค่อย มาเล่าต่อ ต่อครับ หน้าปัดครับ น้ำมันใช้ไม่ได้ ชั่วโมงใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ความร้อน เตือนแบตใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้น้องนี้ยังไม่เคยเห็น มันขึ้นอะไรครับ ในตัวนี้ขึ้นอยู่ ตอนก่อนสตาร์ทขึ้นสามไฟนะครับถ้าจำไม่ผิด ไฟหน้า เปิดไฟไฟหน้า ปัด น้ำฝน น้ำฉีดกระจกแต่ สามตัวนี้ใช้ไม่ได้ใช้ได้เปิดไฟอย่างเดียวครับ วิกุญแจ เร่งเครื่อง ลดเครื่อง โหมดครับ นี่แหละตามนี้เลย I L E P ตัวนี้ขาดไปแล้วสองขาดไปแล้ว นี่ เร่งอัตโนมัติ โยก control ก็เร่งครับ เราไม่ขยับ control ประมาณสัก สี่ห้าวิเลยมั้งผมไม่จำไม่ได้ ผมไม่เคยนับไม่ใช่จำไม่ได้ เครื่องมันก็จะเดินเบาเองมันครับ ตัวนี้อะไรไม่รู้นี่กดตัวนี้แหละครับ เครื่องอัตโนมัติ ตัวนี้ปุ่มอะไรไม่รู้ มันไม่เห็นลองกดดูแล้วไม่เห็นมีอะไรต่างเดิมอะไรเลย น่าจะเสียหรือเปล่า หรือว่าเคยกดดูไหม ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้นี่ ก็ ตัวไหนก็เขียนทำงานเท่ากันครับไม่มีอะไร ตัวนี้เดินเต่ากระต่ายก็ตัวนี้มีแตกต่างอยู่เดินช้าเดินไว ใช้ได้ ครับเปิดแอร์อยู่ข้างหลัง จุดบุหรี่ใช้ได้ครับ กล่องไฟกล่อง ฟิวอะไรอยู่ข้างหลังในมีหมดแล้ว มีแต่ฝุ่นครับ เป่าออกมันก็เข้ามามันเดิมมัน มีวิทยุครับ รถมันไม่ นี่มันมีรูเล็กๆอะไรมันก็เข้ามานี่ฝุ่นนี่อย่างอย่างอย่างรูนี้นี่มันก็เข้ามาได้ครับ อืมรูนี้ก็เข้ามาได้ครับ ทำความสะอาดทุกวัน หายใจดมเบาฝุ่นอยู่นี่ safety control ใช้ได้ครับ โอน ตัวนี้แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับ ช่างเขาก็เลยต่อมาเป็นตัวนี้ แต่ว่าแต่ก็สายขาดไปแล้ว อยู่ท่านี้แล้วคอพับแล้ว เราเดิน นี้ arm เข้า arm ออกสวิงซ้ายสวิงขวา นี่บูมขึ้นบูมลง ปุงกีเข้าปุงกีออก control สากลครับปรับได้ครับ มีตัวปรับอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลอกนา ลอกยาวๆไปเลยครับ เข้ามาบ้านน้องว่า ทีไร เยอะทุกเที่ยวทุกทุกรอบที่เข้ามาครับ งานมันมันบานออกไปเรื่อย ได้เพิ่ม ตลอดเป็นบ้านที่ เอาดินดีมาก เข้ามาว่าสองร้อยเที่ยวก็ได้สี่ห้าร้อยแต่ละรอบแต่ละรอบ บางรอบเข้ามาเป็นพันนะครับ ย้ายตามหมู่บ้านนะไม่ใช่ลงแปลง เป็นบ้านที่บริโภคดินดีจริงๆ นี่ เลี้ยงวัวล้อมไฟนะครับนี่เมื่อกี้ให้ ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไปจับหรอก เสียวดัมซิ่งสงสัยเดินไปจับดู ช็อตครับ <laughs> แต่มันก็ช็อตไม่แรงครับไฟล้อมวัว นึกว่าลวดน้ำเฉยๆ เขาล้อมไฟด้วย แต่เขาไม่ได้เอา สัญญาณอะไรมาติดไว้ไม่รู้ครับเลยลองไปจับเล่นเดินไปเดินมาไปจับเล่น เพราะมีไฟ <laughs> ช็อตเขาเขาบอก นี่เลี้ยงวัวแบบสบายครับไล่ทุ่งเลี้ยงวัวแบบบุฟเฟ่ครับเขา เรียกว่าแบบบุฟเฟ่ก็ได้ ตัวผู้ก็มีครับ พ่อพันธุ์ อ่านอนอยู่นะ ลูกมาเล่นด้วยลูกเขา น่าจะเป็นลูกพ่อนี้แหละครับ เรียกพ่อพ่อ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ผสมพันธุ์แบบบุฟเฟ่ เวลาผสมก็ผสมเองครับเพราะว่าพ่อพันธุ์อยู่ในนี้ คงไม่ได้ผสมเทียมหรอก เวลาผสมพันธุ์ก็ผสมเอง ไม่ได้ให้คนมายุ่งยากอะไร สบายครับ เลี้ยงแบบนี้หญ้าก็กินในนี่แหละ บุฟเฟ่เลยอยากกินอะไรก็กิน นู่น เขาขุดสาไว้ตรงนู้นครับนู่นขาวๆดินขาวๆเลย ทำที่วัวลงไปกินน้ำครับ บุฟเฟ่จริงๆจะกินเยอะเท่าไหร่ก็กิน ฟางก็มีครับมาคอกฟางฟางก็บุฟเฟ่ครับ ทำเข้าท่าดี ที่เยอะตังเยอะแหละประเด็นก็คือตังเยอะแหละทำได้ อยากทำเหมือนกันครับแบบนี้ สบาย ใครเข้ามาดูคลิปกดไลค์กดติดตาม ขอให้ถูกหวยวันที่สิบหกไม่ใช่ ถูกหวยวันที่หนึ่งเมษาที่จะถึงเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ติดตามคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆครับ ช่องเราน้อยคนดูก็น้อยไปด้วย ใครที่เข้ามาดูก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย คิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สุขภาพ มาที่หนึ่งครับ คนเรา ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ใครที่เข้ามาชมขอให้ ประสบผลสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานดี เข้ามาชมแล้ว ก็กดไลค์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ